กลับมาติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้นำเสนอเรื่องราวของพุกาม จุดเริ่มต้นการสร้างจักรวรรดิพม่า ความศรัทธาเปรียบเสมือนพลังความเชื่อมั่นอันแรงกล้า ซึ่งจะก่อให้เกิดความปรารถนาไปจนถึงที่สามารถรังสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาได้ ซึ่งในยุคโบราณนั้นศรัทธาเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการขับเคลื่อน และก่อกำเนิดสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม ความเชื่อได้ผลักดันให้มนุษย์เนรมิตสิ่งต่างๆ ก่อร่างรวมเป็นอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับดินแดนที่ผมกำลังจะเล่าดังต่อไปนี้ แต่ก่อนจะไปฟังกันนั้น ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ blockdit.com ด้วยนะครับ ดินแดนที่ตั้งอยู่ณคาบสมุทรใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดินแดนที่เป็นศูนย์รวมความหลากหลายของชาติพันธุ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ดินแดนที่ก่อร่างขึ้นมาภายใต้กระแสเศรษฐกิจในยุคโบราณ ดินแดนที่ถูกผลักดันด้วยศรัทธาจนรังสรรค์สถาปัตยกรรม และศิลปกรรมอันยิ่งใหญ่และทรงคุณค่า ดินแดนซึ่งถูกขนานนามว่า ทะเลเจดีย์อันเป็นศูนย์รวมความเชื่อพุทธศาสนาแห่งยุคสมัย ดินแดนซึ่งรวมอำนาจอันหลากหลายให้เป็นหนึ่งเดียว และนี่คือเรื่องราวพุกาม จุดเริ่มต้นการสร้างจักรวรรดิพม่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวแบบจริงๆจังๆ แน่นอนครับว่า ผมจะพาทุกท่านไปโฟกัสกับลักษณะภูมิศาสตร์ของเรื่องราวกันก่อน เพราะมันสำคัญและเป็นตัวกำหนดแทบทุกอย่างกันเลยแหละครับ พื้นที่ที่เป็นฉากหลังของเรื่อง ปัจจุบันเราจะรู้จักกันในชื่อประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้ผมขอเรียกว่าพม่าก็แล้วกันนะครับ ลักษณะของพื้นที่พม่าให้ทุกท่านจินตนาการภาพเหมือนเพชรที่มีปลายแหลมเฟี้ยวยาวๆด้านล่าง ในส่วนของภูมิประเทศให้ทุกท่านลองนึกภาพตาม โดยจะมีแนวเทือกเขาหลักๆ3เทือกเขาคือ ทางด้านเหนือเป็นเทือกเขาปัดไกซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างพม่ากับอินเดีย ถัดลงมาจากปัดไกเป็นทางด้านตะวันตก ซึ่งมีเทือกเขาอารากันโยมาตั้งตระหง่านโดดเด่นอยู่ อีกด้านหนึ่งคือด้านตะวันออกเฉียงใต้ จะมีเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งหลายท่านคงคุ้นเคยกันเพราะตรงจุดนี้จะเป็นพรมแดนระหว่างพม่ากับไทยนั่นเองครับ ส่วนทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ถัดจากตะนาวศรีขึ้นไป จะเป็นที่ราบสูงฉาน และในส่วนสุดท้าย ตอนกลางดินแดนนี้จะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำซึ่งมีแม่น้ำสามสายหลักไหลผ่าน ด้านซ้ายจะเป็นแม่น้ำชินวิน ด้านขวาจะเป็นแม่น้ำสาละวิน และตรงกลางจะเป็นแม่น้ำอิระวดี ซึ่งแม่น้ำเหล่านี้ล้วนเป็นแหล่งก่อกำเนิดชุมชน อาณาจักร และอารยธรรมทั้งหลายแหล่ของดินแดนแห่งนี้นั่นเอง ใช่แล้วครับ ผมใช้คำว่าทั้งหลายแหล่ ดินแดนที่เราเรียกว่าพม่านี้ ไม่ได้มีแค่คนพม่าเท่านั้น แต่ดินแดนแห่งนี้เป็นจุดศูนย์รวมความหลากหลายของผู้คนมากมายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว โดยมีกลุ่มคนหรือกลุ่มชาติพันธุ์มากกว่า 135 กลุ่ม ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ในหลาย ๆ กลุ่มต่างมีความขัดแย้งกันเอง และพยายามแย่งชิงความเป็นใหญ่ในดินแดนแห่งนี้ แต่ที่มีจำนวนมากๆบทบาทเด่นๆ มีความทะเยอทะยานสูง จะมีดังนี้ครับ พม่าซึ่งเป็นตัวละครเอกของเรื่องในครั้งนี้มีจำนวนมากที่สุด มอญเป็นตัวละครรองที่เป็นคู่กัดกับตัวละครเอกอยู่เสมอ ไทยใหญ่ถือว่าเป็นตัวละครที่เหมือนเงียบๆแต่ความเป็นจริงคือยิ่งใหญ่พอตัวเลยแหละครับ ยะไข่นี่ก็เด่นพอสมควรฟัดกับตัวละครหลักค่อนข้างบ่อย ที่เหลือจะเป็นค่าชิน ชิน ขยา กะเหรี่ยงซึ่งมีบทบาทค่อนข้างน้อยแต่ก็สร้างปัญหาให้กับตัวละครหลักๆได้เหมือนกันเอาละครับทุกท่านน่าจะพอมองเห็นภาพรวมว่าในดินแดนนี้มีกลุ่มคนที่ได้สร้างวัฒนธรรมของตนขึ้นและแน่นอนว่าการครอบครองความเป็นใหญ่ในดินแดนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่มีกลุ่มคนหลากหลายก๊กหลากหลายเหล่าที่พร้อมฟัดกันอยู่ตลอดเวลาขนาดนี้ แต่ในช่วงเริ่มแรกนั้นได้มีคนกลุ่มหนึ่งผงาดโดดเด่นและสร้างสรรค์อาณาจักรของตนเองขึ้นมาคนกลุ่มนั้นคือพยูและความรุ่งเรืองของดินแดนนี้ได้เริ่มต้นณอาณาจักรของพวกพยูซึ่งเรารู้จักกันในชื่อศรีเกษตร กลุ่มคนที่เรียกว่าพยูมีการสันนิษฐานครับว่าอพยพมาจากอินเดียแล้วเข้ามาตั้งรกรากสร้างบ้านแปลงเมืองที่พม่าตอนล่างซึ่งในเวลาต่อมากระแสเศรษฐกิจของโลกก็เริ่มมาการค้าก็เริ่มบูมอินเดียได้มีการติดต่อทำการค้ากับโรมันโดยตัวของอินเดียนั้นต้องการทองเป็นอย่างมากและเผอิญว่าในพม่าตอนล่างนั้นมีทองอยู่เป็นตันๆเลยทีเดียวการค้าที่คึกคักนี้ทำให้พยูเริ่มมีความมั่งคั่งขึ้นจนสร้างอาณาจักรศรีเกษตรของตนเองขึ้นมาในที่สุดแต่ช้าก่อนครับการค้าของอินเดียไม่ได้ทำให้แค่พยูและศรีเกษตรรุ่งเรืองเพียงฝ่ายเดียวแต่ยังคงมีมหาอำนาจอีกสองผงาดขึ้นมาเช่นกันไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรของมอญทางตอนใต้และอาณาจักรของยะไข่ทางตะวันตกซึ่งศรีเกษตรของพยูจะอยู่ระหว่างกลางเป็นไส้แซนด์วิชของทั้งสองอาณาจักรนี้ แต่ศรีเกษตรและกองกำลังของพยูมีความแข็งแกร่งและโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องจึงตัดสินใจเข้าตีและยึดอาณาจักรของมอญทางตอนใต้ได้สำเร็จเมื่อยึดตอนใต้ซึ่งติดกับทะเลได้มันยิ่งทำให้การค้าของพยูมีทางเลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้นความมั่งคั่งและความยิ่งใหญ่ทวีคูณมากขึ้นไปอีกศรีเกษตรและพวกพยูถือได้ว่าเป็นมหาอำนาจที่ควบคุมดินแดนแห่งนี้อยู่นานพอสมควร แต่ในท้ายที่สุดช่วงปลายมีความแตกแยกและขัดแย้งกันภายในจึงทำให้ศรีเกษตรเริ่มเสื่อมลงผนวกกับมีมหาอำนาจรายใหม่อย่างน่านเจ้าได้ขยายอิทธิพลของตัวเองลงมาและเข้าตีศรีเกษตรจนแตกเลยทำให้พวกพยูทิ้งเมืองศรีเกษตรแล้วอพยพขึ้นไปทางเหนือในที่สุด เรื่องราวของพยูหลังจากนี้ค่อนข้างเป็นปริศนาและมืดมนเลยทีเดียวครับเพราะเหมือนอยู่ๆพวกนี้จะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เลยทีเดียวซึ่งหลังจากยุคของพยูก็มีกลุ่มคนหน้าใหม่ที่ผงาดขึ้นมามีอำนาจกลุ่มคนหน้าใหม่ที่ผมกำลังพูดถึงคือพม่านั่นเองครับโดยมีการสันนิษฐานว่าพวกพยูที่หายไป จริงๆแล้วไม่ได้หายไปไหนหรอก เพียงแต่มีการผสมผสานเชื้อชาติเข้ากับคนกลุ่มอื่นๆจนกลายเป็นพม่านี่แหละแต่ขอย้ำว่าเป็นเพียงการสันนิษฐานเท่านั้นนะครับซึ่งกลุ่มคนพม่านี่แหละก็เริ่มรังสรรค์อาณาจักรของตัวเองขึ้นมาและแล้วตำนานอันยิ่งใหญ่ในชื่อพุกามก็เริ่มต้นขึ้นการเริ่มต้นของพุกามนั้นยังคงเป็นเรื่องปริศนาครับเพราะมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมากแต่คาดเดาได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงปลายของศรีเกษตรประมาณปีคริสตศักราช 108 ซึ่งที่ตั้งของอาณาจักรอยู่ในบริเวณแม่น้ำชินวินมาบรรจบกับแม่น้ำอิระวดี พุกามเริ่มมีหลักฐานเป็นเรื่องเป็นราวแบบชัดเจนก็ปาเข้าไปในช่วงคริสตศักราช 1044 โดยในช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่านั้นเรารู้เพียงว่ามีกษัตริย์ปกครองอยู่ 40 องค์และมีปรากฏชื่อเพียงองค์เดียวคราวนี้เรามาที่ช่วงเวลาคริสตศักราช 1044 กันดีกว่าครับเพราะในช่วงเวลานี้เรื่องราวของพุกามเริ่มมีหลักฐานประติดประต่อได้เพราะเป็นช่วงที่เริ่มพีคและกำลังสร้างตัวเป็นมหาอำนาจในดินแดนภายใต้การนำของกษัตริย์ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพม่ากษัตริย์ผู้มีนามว่าอนุรุตหรือท่านผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อของอโนรธา ในช่วงก่อนที่อโนรธาจะขึ้นเป็นกษัตริย์การเมืองภายในของพุกามค่อนข้างรุนแรงเชือดเฉือนกันเพราะมีการแย่งชิงอำนาจภายในกันตลอดเวลาซึ่งบิดาของอโนรธาในตอนแรกนั้นเป็นกษัตริย์แต่ทว่าโดนแย่งชิงอำนาจและถูกเตะออกจากบัลลังก์พร้อมถูกบังคับให้บวชทำให้ช่วงชีวิตในวัยเด็กของอโนรธาจึงค่อนข้างล้มลุกคลุกคลานพอสมควรแต่พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นก็ได้เข้าไปเป็นทหารในกองทัพและไต่เต้าจนมีอำนาจพอตัวเลยทีเดียวหลังจากนั้นอโนรธาก็ได้ท้าดวลกับผู้ที่แย่งอำนาจบิดาของตัวเองซึ่งก็ไม่ปรากฏชื่อว่าเป็นใครนะครับโดยในท้ายที่สุดก็สามารถตัดหัวเสี้ยนหนามคนนั้นได้พร้อมริบอำนาจกลับมาแล้วคืนให้บิดาของตนเองแต่ทว่าบิดาไม่เอาคืนอโนรธาจึงต้องขึ้นเถลิงอำนาจเองในที่สุดและนี่คือเรื่องราวการขึ้นสู่อำนาจของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของพุกามซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตำนานและเรื่องเล่ามากกว่าจะมีหลักฐานแบบตัวอักษรร่วมสมัยอยู่จริงๆ พอขึ้นสู่อำนาจแล้วอโนรธาซึ่งเป็นคนที่เจนจัดทางด้านการทหารพอสมควรก็ทำการปฏิรูปกองทัพของพุกามครั้งใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นการนำยุทธวิธีการรบแนวใหม่เข้ามาอย่างการใช้ช้างศึกในกองทัพหรือเพิ่มความเข้มงวดในกฎระเบียบของทหารใครฝ่าฝืนคำสั่งทางทหารตัดหัวลูกเดียวความเด็ดขาดที่ว่านี้ทำให้กองกำลังของพุกามพัฒนาจนกลายเป็นม้ามืดรายใหม่ที่เข้ามาเป็นผู้เล่นแย่งชิงดินแดนซึ่งในช่วงเวลานั้นมีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้ออยู่หลายรายเลยทีเดียวครับ ทั้งอาณาจักรของไทยใหญ่ทางตะวันออกอาณาจักรของยะไข่ทางตะวันตกและอาณาจักรมอญทางใต้ซึ่งหลังจากศรีเกษตรแตกก็ได้ลืมตาอ้าปากและผงาดขึ้นมาใหม่ โดยพุกามก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไม่รู้ แต่ที่รู้คือเมื่อเข้าสู่ยุคของอโนรธา พุกามก็พร้อมเป็นเสือหนุ่มที่จะขย่ำศัตรูให้สยบแทบเท้า และแล้วสลักระเบิดของสงครามก็เริ่มเคลื่อนที่ เมื่อพระสงฆ์มอญรูปหนึ่งได้เดินทางมาถึงพุกาม พระสงฆ์รูปนี้มีนามว่าชินอรหันต์ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับพุกามในอนาคตข้างหน้า ชินอรหันต์ได้เดินเท้ามาจากทางใต้มาจนถึงพุกาม และได้เข้าขอพบอโนรธา พร้อมสามารถเทศและหว่านล้อมให้อโนรธาเลื่อมใส และเกิดศรัทธาในความเชื่อแบบพุทธเถรวาท ความเชื่อดั้งเดิมของพุกามจะยึดโยงอยู่กับเรื่องของผีและบรรพบุรุษ แต่เมื่ออโนรธาหันไปฝักใฝ่ในความเชื่อแบบใหม่อย่างพุทธเถรวาท ในเวลาไม่นานความเชื่อนี้ก็ครอบคลุมไปทั่วพุกาม จนกลายเป็นความเชื่อหลัก คราวนี้เมื่อเกิดความเชื่อแบบใหม่ ก็ต้องมีคัมภีร์อย่างพระไตรปิฎกเป็นของคู่กันอยู่แล้ว แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า พระไตรปิฎกนั้น กษัตริย์มอญเป็นผู้ครอบครองอยู่ อโนรธาจึงติดต่อไปยังกษัตริย์มอญว่า ขอพระไตรปิฎกให้พวกเราสักเล่มหน่อยสิ แต่กษัตริย์มอญกลับตอบกลับว่า อย่าหวังว่าจะได้เลยพวกป่าเถื่อน ซึ่งมอญในช่วงนั้นมองพุกามและพม่าเป็นเพียงพวกคนเถื่อน คราวนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ อโนรธาจึงเปิดสงครามกับมอญอย่างฉับพลัน เพื่อสั่งสอนให้รู้ว่าใครเป็นใคร โดยส่งขุนพลเอกอย่างจานชินตาเข้าสู่สมรภูมิรบ ด้วยแสนยานุภาพของกองทัพพุกาม ในเวลา3 เดือนก็สามารถถล่มเมืองสะเทิม ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมอญจนราบพนาศูนย์ พร้อมกวาดต้อนสมบัติและเฉลยศึกกลับสู่พุกามครั้งใหญ่ และแน่นอนครับว่า อโนรธาก็ได้พระไตรปิฎกมาเป็นตัวแทนในการชี้นำทาง ความเชื่อของพุกามในที่สุด การถล่มมอญทำให้ชื่อเสียงของอโนรธาและพุกาม ดังสะเทือนไปทั่วทั้งยุทธภพของพม่า รวมถึงดินแดนข้างเคียงเลยทีเดียว เมืองเล็กๆต่างพากันสวามิภักดิ์ส่วนเมืองใหญ่ๆก็เริ่มเกรงๆ หลังจากชนะมอญความทะเยอทะยานของอโนรธาก็ทวีคูณยิ่งขึ้น มีการยกทัพไปเปิดศึกกับยะไข่ทางตะวันตก ซึ่งแม้จะไม่ได้ชนะแบบเด็ดขาด เนื่องจากเสียเปรียบด้านภูมิประเทศ แถบยะไข่จะเป็นภูเขาสูงค่อนข้างสลับซับซ้อน แต่ก็ทำให้ยะไข่ยอมอ่อนโอน และอยู่ใต้อำนาจของพุกามในที่สุด หลังจากนั้นก็มีการเปิดศึกกับไทยใหญ่ และสามารถจบแบบเดียวกันกับยะไข่ ทำให้ในขณะนี้พุกามกลายเป็นมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวในพม่า และตัวของอโนรธาก็สามารถรวบรวมผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ ให้เข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจของคนพม่า คราวนี้แหละครับจักรวรรดิของพม่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น และอโนรธาไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น มีการเปิดสงครามข้ามภูมิภาค โดยเข้าไปตีอาณาจักรแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยา และตีไปจนถึงเขมร ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงปลายของยุคเขมรพระนคร และแน่นอนครับว่าการเข้าตีดินแดนต่างๆเหล่านี้ พม่าไม่ได้นำเพียงดาบและหอกไปเท่านั้น แต่ยังนำความเชื่อพุทธศาสนาแบบเถรวาทไปด้วยทำให้ดินแดนที่พม่าย่ำกลายลงไป ไม่ได้มีเพียงกลิ่นคาวเลือด แต่กลับเกิดดอกผลของพุทธเถรวาทในดินแดนเหล่านั้นขึ้นมาด้วย ความเชื่อของพุทธแบบเถรวาทก็ได้กระจายและเริ่มบูมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เพราะพุกามนี่แหละครับ พุกามกลายเป็นศูนย์รวมความเชื่อของพุทธแบบเถรวาทภายใต้การนำของอโนรธาและชินอรหันต์ไม่เพียงเท่านั้น เศรษฐกิจของพุกามก็คึกคักไม่แพ้กัน หากท่านดูที่ตั้งของพุกามอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าพุกามตั้งอยู่เทือกเขาอารากันโยมา ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นเขตเงาฝน คือฝนตกน้อยเพราะอยู่หลังเขาทำให้จุดที่พุกามตั้งค่อนข้างร้อนและแห้งแล้งสุดๆ แต่ถึงอย่างไร เศรษฐกิจของพุกามกลับรุ่งเรืองแบบพรวดพราด นั่นก็เพราะว่าจุดที่พุกามตั้งอยู่เป็นเส้นทางการค้าทางบกที่เรียกว่าเส้นทางสายไหม แสดงให้เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจของพุกามไม่ได้ยึดโยงกับการเกษตร แต่ยึดโยงกับการเป็นจุดแวะพัก และขนถ่ายสินค้าตามเส้นทางการค้าขนาดใหญ่นี้ ความมั่งคั่งบวกกับความศรัทธาในพุทธเถรวาทก็ทำให้พุกามมีการรังสรรค์สถาปัตยกรรมแห่งความเชื่อ อย่างเจดีย์ให้ผุดขึ้นเหมือนดอกเห็ดอยู่ทั่วอาณาจักร เรียกได้ว่าอโนรธาเป็นกษัตริย์ผู้รวมดินแดนพม่าให้เป็นปึกแผ่น และเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ให้กับพุกามอย่างแท้จริง แต่วาระสุดท้ายของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นี้ก็เป็นปริศนาลึกลับเช่นเดียวกัน บางก็ว่าถูกลอบสังหาร บางก็ว่าถูกควายป่าขวิดจนเสียชีวิต ซึ่งสาเหตุจริงๆจะเป็นอย่างไรไม่สามารถรับรู้ได้แน่ชัด หลังจากการสิ้นของอโนรธา โอรสคือสอลูก็ได้ขึ้นเถลิงอำนาจต่อ แต่สอลูประสบการณ์ค่อนข้างน้อยทำให้ต้องการผู้มีประสบการณ์เข้ามาช่วยชี้แนะ ซึ่งหวยก็ไปตกอยู่ที่อดีตขุนพลคนสำคัญในยุคของอโนรธา อย่างจานซิตา คราวนี้เรามาพูดถึงต้นกำเนิดของชายที่ชื่อว่าจานซิตากันดีกว่าครับ โดยเทือกเถาเหล่ากอของจานซิตาเป็นปริศนาพอๆกับการตายของอโนรธาเลยทีเดียว แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าจานซิตาแท้จริงแล้วเป็นโอรสของอโนรธาเองนั่นแหละ โดยฝั่งแม่ของเจ้าหญิงจากอินเดียที่ถูกนำตัวมาถวายอโนรธา แต่ก็มีการสันนิษฐานอีกหลายทางว่าจานซิตาไม่ได้มีสายเลือดของอโนรธา ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ จานซิตาก็เป็นผู้มีบทบาทสำคัญไม่น้อยไปกว่าอโนรธาเลยแหละครับ ในช่วงที่กษัตริย์สอลูครองอำนาจ แน่นอนครับว่าบารมีและออร่าไม่สามารถเทียบกับพ่อได้อยู่แล้วทำให้หลายๆเมืองที่แต่ก่อนยอมอโนรธา แต่บัดนี้เริ่มแข็งกระด้างกระเดื่องกับสอลู ซึ่งตัวการใหญ่ที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือมอญ โดยวันดีคืนดีมอญก็ตัดสินใจประกาศแยกตัวออกมาจากพุกามทำให้สอลูต้องยกทัพไปถล่มมอญเพื่อสยบความซ่า แต่ทว่ากองทัพพุกามในครั้งนี้กลับแพ้มอญอย่างยับเยิน ซ้ำร้ายกว่านั้นคือกษัตริย์สอลูโดนจับตัดหัวอย่างอนาถ ชัยชนะในครั้งนี้ทำให้มอญก็เริ่มได้ใจและไม่รอช้า ยกทัพเข้าตีพุกามในทันที แต่แล้วฮีโร่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น จานซิตาได้ใช้ประสบการณ์ระดับปรมาจารย์ในสนามรบป้องกันเมืองอย่างเหนียวแน่น และใช้แผนดักโจมตีทัพมอญจากด้านหลังจนแตกกระเจิง เหล่าขุนนางและผู้มีอำนาจในพุกาม ต่างเล็งเห็นแล้วครับว่า ไม่มีใครจะเหมาะสมเป็นกษัตริย์เท่าคนนี้อีกแล้วล่ะ ว่าแล้วจานชิตาก็ถูกยกขึ้นเป็นกษัตริย์ของพุกามในที่สุด แน่นอนครับว่า จานชิตามีออร่าและบารมีความเป็นผู้นำไม่น้อยไปกว่าอโนรธาเลย จึงทำให้เมืองที่เคยกระด้างกระเดื่อง กลับอ่อนอ่อนอีกครั้งในที่สุด และยุคพีคของพุกามก็กลับมาอีกครั้ง ซึ่งในยุคของจานซิตา เรียกได้ว่าพุกามเจริญถึงขั้นขีดสุดยิ่งกว่าอโนรธา ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ ศาสนา และสถาปัตยกรรม ความศรัทธาอันแรงกล้าเนรมิตเจดีย์ในพุกามจำนวนมหาศาล ซึ่งมีการคาดว่าอาจแตะถึงระดับ 10,000 แห่ง ซึ่งปัจจุบันเหลือรอดอยู่ประมาณ 4,000 แห่ง ซึ่งพุกามหลังยุคจานซิตาก็เจริญอย่างต่อเนื่องไปเกือบ 200 ปี จนกระทั่งมัจจุราชอันน่าเกรงขามนามว่ามองโก ได้เริ่มย่างกลายเข้ามาในพม่า ในช่วงยุคสุดท้ายนั้น พุกามอยู่ภายใต้การนำของกษัตริย์นรสีหบดี ซึ่งมี story ที่น่าสนใจทีเดียวครับ โดยนรสีหบดีค่อนข้างจะเป็นกษัตริย์ที่โหดร้ายเอาเรื่อง ใครขัดใจคือถูกลงโทษ หรือไม่ก็ตาย อีกทั้งมีการสร้างเจดีย์มิงกลาเซดี ซึ่งถือได้ว่าเป็นเจดีย์องค์สุดท้ายของพุกาม แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ ภายในเจดีย์มีจารึกที่บันทึกกิตติศัพท์สุดแฟนตาซีของนรสีหบดีไว้ว่า นรสีหบดีเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ บัญชาการกองทัพพุกามจำนวนกว่า 36 ล้านคน นรสีหบดี ร่างกายเหนือมนุษย์มาก สามารถซัดแกงกะหรี่ได้วันละ 300 จาน อีกทั้งนรสีหบดียังเต็มไปด้วยเสน่ห์เกินห้ามใจ มีสนมกว่า 3,000 คน ในช่วงของนรสีหบดีถือได้ว่า พุกามเริ่มเข้าสู่ยุคเสื่อมอ่อนแอลง ผนวกกับมหาอำนาจต่างชาติรายใหม่ ได้ผงาดขึ้นมา โดยมหาอำนาจรายนี้ เป็นผู้ที่เคยมีอิทธิพลกว้างไกลกว่าครึ่งโลก ทุกท่านคงคุ้นเคยกับชื่อมองโก นักรบแห่งทุ่งหญ้าในมองโกเลีย ชื่อเสียงความแข็งแกร่ง และความน่ากลัวของมองโกนั้นขจรกระจายไปทั่วทิศตะวันออกกลาง หรือแม้กระทั่งในยุโรป และในช่วงปลายของพุกามนั้น ตรงกับสมัยของผู้นำมองโก คือกุบไลข่าน ซึ่งกรีธาทัพจนสามารถโค่นล้มราชวงศ์จีน และยึดครองจีนได้สำเร็จ เมื่อได้จีนแล้ว กุบไลข่านจึงส่งสัญญาณไปที่อาณาจักรต่างๆ รอบๆจีนให้รู้ว่า ตอนนี้จีนเป็นของมองโกแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเอ็งทั้งหลายจงสวามิภักดิ์ต่อมองโกซะ พร้อมส่งทูตไปทวงบรรณาการจากอาณาจักรต่างๆ แน่นอนครับว่าพุกามก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ทว่านรสีหบดีปฏิเสธ เรื่องอะไรจะยอม พร้อมจับคณะทูตของกุบไลข่านตัดหัวทิ้งทั้งขบวน เป็นเรื่องสิครับทีนี้ เมื่อนรสีหบดีไปกระตุกหนวดพญาเสืออย่างกุบไลข่านเข้า แล้วทัพมองโกอันหฤโหดก็เข้าตีพม่า ซึ่งอาจจะตึงมือมองโกกว่าที่อื่นๆหน่อย เนื่องจากทัพมองโกไม่คุ้นชินกับภูมิประเทศของพม่า ที่เป็นป่าและภูเขา อีกทั้งอากาศก็ค่อนข้างร้อน แต่ในท้ายที่สุด พุกามก็ไม่สามารถต้านทานทัพมองโกอันแข็งแกร่งได้ ท้ายที่สุดก็ถูกตีจนเข้าประชิดนครหลวง นรสีหบดีตกใจแทบสิ้นสติ หนีตายอพยพออกจากเมืองในทันที แล้วพุกามอันยิ่งใหญ่ก็ถูกทัพมองโกเข้าทำลายจนย่อยยับ เมื่อศูนย์กลางอำนาจถูกทำลายไปเหล่าชาติพันธุ์และอาณาจักรที่เคยอยู่ใต้พุกาม ก็พากันแยกตัวออกไป มอญยะไข่ ไทยใหญ่ ต่างประกาศเอกราช และสร้างอาณาจักรตนเองขึ้นมาอีกครั้ง จักรวรรดิพม่าอันยิ่งใหญ่ อายุกว่าพันปีอย่างพุกามก็ถึงกาลอวสาน แม้พุกามจะล่มสลายลงไป แต่มรดกและอิทธิพลยังคงอยู่ อิทธิพลของพุกามคือได้ทำให้ความเชื่อแบบพุทธเถรวาทเข้าครอบคลุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มรดกที่ยังคงอยู่คือสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ อย่างเจดีย์จำนวนมหาศาลที่รังสรรค์โดยการขับเคลื่อนของศรัทธาอันแรงกล้า และการก่อกำเนิดจนรุ่งเรืองของพุกาม ได้ทำให้ชนชาติพม่า เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในดินแดนแห่งความหลากหลายนี้ ถึงแม้จักรวรรดิของพม่าอย่างพุกามจะหมดบทบาทลงไป และทำให้เหล่าชนคนพม่ากระจัดกระจายไปอยู่ใต้ปกครองของคนกลุ่มอื่นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ทว่าการล่มสลายของพุกามหาใช่จุดจบของคนพม่าไม่ การล่มสลายของพุกามกลับเป็นฐานให้พวกเขาก้าวขึ้นไปอีกขั้น และในการอนาคตข้างหน้า พวกเขากลับมาเป็นตัวละครสำคัญ และสั่นสะเทือนภูมิภาคอีกครั้ง ภายใต้ชื่อแห่งอำนาจ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิพม่าครั้งที่2ซึ่งผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับแหล่งที่มาเว็บไซต์ blockdit.com และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันในตอนต่อไปในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ